สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับมีแม็กนะวันนี้เราอยู่กันในเกม Magic World นะครับผม ก็เป็นเกมที่เปิดมาสักพักแล้วนะเกมนี้นะครับนานแล้วแหละ พอดีว่า ผมเล่น ติดใจ <laughs> ก็เลยจะมาทำคลิปซะหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็เล่นแล้วเนาะ ผมเล่นมาหลายวันละประมาณ10กว่าวันได้แล้วนะครับเกือบ20ละ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเปิด กิจกรรม หาตัวสัตว์ ไม่ใช่ตัวสัตว์สิมันเป็นเทพจุตินะครับผม ก็คือระบบเกมนี้จะมีเยอะอันนี้ผมก็กดรับของฟรีก่อนนะครับ ถ้าเติมตังเนี่ยของฟรีมาแบบเบิ่มๆนะครับขอแค่คุณเติมเงินนะครับผม ของเพียบนะครับ บอกเลยว่ารับของแบบเบิ่มๆนะครับผมรับของเยอะมากนะโอ้เป๋าผมเต็มแล้วนะตอนนี้นะครับผม โอ้โหเป๋าเต็ม กระเป๋าเนี่ยเป็นอะไรที่ผมแบบเซ็งมากเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมขอรับของฟรีทำอะไรให้เสร็จก่อนละกันนะครับเดี๋ยวดูหน้านี้ก่อนหน้านี้คือหน้าเติมนะครับผมที่1ก็คือจะได้ปีกนะถ้าใครใช้เพชรเยอะสุดในเซิร์ฟนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันตอนจบคลิปนะว่าเราจะโดนไปกี่เพชรนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวผมก็ไปหน้าตอนเปิดเลยละกันนะครับ โอเคตอนนี้นะครับผมพลังเราจะอยู่ที่ 7,138,000 เอ้ย 6,856 นะครับผม ตอนนี้พลังเราจะอยู่ 7,100,000 นะพูดง่ายๆ 7,100,000 ก็คือกิจนี้นะที่เราจะเปิดนะครับผม กิจนี้คือนี่ผมอยากได้ตัวนี้นะครับมันเป็นเทพก็คือเวลาแปลงร่างอ่ะมันจะกลายเป็นตัวนี้นะตัวนี้เอาง่ายๆคือมันแปลงร่างนานขึ้นอีก12วินะครับแล้วก็บวก damage อีก 60% นะครับผมถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคเลยนะครับผม ก็ของรางวัลในกล่องก็จะเป็นตามนี้ดีสุดผมว่าน่าจะเป็นจิ๊กซอว์มากกว่านะแต่ไอหินสีชมพูอันนี้ไม่รู้เขาให้มาทำไมนะครับ ผมไม่ค่อยอยากได้นะอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่2ก็คือเป็นหน้าของ ย่อยจากหน้าแรกอีกทีนึงคือถ้าเราเปิดได้เหรียญเนี่ยเราก็จะมาเปิดเอาของหน้านี้นะครับ เนี่ยนะของก็จะเซ็ตแบบคริสต์มาสโอ้โหสวยงามอลังการมากนะครับผมบอกเลยว่าพลังขึ้นเยอะมากนะถ้าคุณได้นะครับแต่คือมันยากผมบอกตรงอย่างผมมี9เหรียญตอนเนี้ย ผมมี9เหรียญนะเดี๋ยวเปิดหน้าแรกกันก่อนเลยแล้วกัน หน้าหลังเดี๋ยว เอาไว้หลังๆนะกันนะค่อยๆแบบว่าค่อยๆแยบทีละหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่ะ มาเดี๋ยว ต้องเปิดทีละ50นะไป50แรกนะครับผม ค่อยๆเลื่อนดูนะเช็คดูซิได้กรอบละ1อันอันนี้เป็นกรอบเฉยๆนะก็เพิ่มพลังอยู่นะ ไอ้มันคือต่อให้เราไม่ได้ของในกล่องอะเฮ้ยเขาเรียกว่าไงนะต่อให้เรายังไม่ได้ไอ้ตัวเทพที่เราจะเอาอะมันก็ยังได้ของอัพที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนะ ถ้าพูดง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมพลังมันก็จะเพิ่มกระจิบกระจิบ ย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆเปิดแล้วก็กดเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะโอ๊ยนี้ผมมี12อันละ เปิดสักอันหนึ่งก่อนละกันนะครับเห็นไหมว่ามันจะใช้เหรียญเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ใช้3ตอนนี้ใช้4ละ นะครับโอ้โหอันนี้บวกแค่700เอง ไปอีกรอบนึงได้อีกรอบนึงเอ้ยอันนี้เศษการ์ดดีครับเอาไว้ใช้อัพนะ ไปได้อีกรอบนึงดูดีได้อะไร คือแบบ คือมันยากมากนะครับการที่จะออก4มุมล่างเขาเรียกว่าไงนะ4มุมอ่ะ4ทิศอ่ะ4ทิศอ่ะมันคือมันยากนะครับ คือหน้าหลังเนี่ย ยาก <laughs> ใช้คำว่ายากเลยแล้วกันเนาะ มันจะมีถุงให้กดรับด้วยนะถ้าเพื่อนๆเปิดเต็ม100นะครับดูซิได้อะไรนะรอบนี้ เอ้ยได้กล่องชมพูมานะครับนี่อันนี้เป็นกล่องของอาวุธนะไอตัวที่แปลงร่างนะครับ มันต้องใช้4อันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ครบ4อันหรือเปล่านะ ก็เนี่ยเวลาเปิดเต็ม100นะ มันจะ มีถุงให้นะครับทางซ้ายบนเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ เนี่ยผมกดรับให้ละวันนี้ก็จะบวกพลังเพิ่มอีก1,000อ่ะ มันเป็นเหมือนแบบยาค่าเพิ่ม status นะครับ อยู่ถาวรนะประมาณนี้ ไปกันต่อครับยาวๆอีก50นะครับผมดูซิค่อยๆเลื่อน อันนี้ คืออะไรเอาชื่อบังมองไม่เห็นโอ้ยได้เรือด้วยนะครับเรือมันเป็นที่ส่งของขวัญนะ เอาไว้ส่งเพิ่มคะแนนนะครับอุ้ยได้อันนี้ดีอยู่ครับอันนี้ยาสุ่มนะ เพิ่มค่า status อยู่นะตัวนี้ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะยาสุ่ม คือแต่ละ ID มันจะเพิ่มไม่เท่ากันนะเนี่ยอันนี้ผมได้มาลูกสีเขียวอ๋อยาฮิตอันนี้ยาฮิตนะครับเพิ่ม 16,000 นะ ยาเนี้ยแต่ละ ID เพิ่มไม่เท่ากันนะเอ้ยผมต้องบอกก่อนอันนี้เป็น ID แฟนผมนะ อันนี้ผมมาเติมตัว ID แฟนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ ID หลักผมนะอันนี้เป็น ID แฟนนะ ลืมบอกเลยนะครับผม ก็ไปเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเปิดไป173ครั้งแล้วนะทั้งหมดที่เปิดมานะไปอีก50นะครับผมจะแค่50ยาวๆเลยนะเพื่อนๆ เปิดแต่50นะครับแล้วค่อยๆเลื่อนนะได้กรอบไปแล้วนะ มีอะไรอีกไหม เนี่ยคือแบบมันอยู่ที่ดวงเปิดของอ่ะผมบอกเลย คือบางคนนะอย่างเพื่อนในเซิร์ฟผมคือแบบเปิดฟรียังได้ของ rare แบบ SSS อะไรเงี้ย คือแบบอยู่ที่ดวงจริงครับ แต่ถามว่ามันยากไหมมันยากนะเท่าที่ผมเปิดมานะครับคือยาก นี้ได้มาอีกแล้วอันนี้เพิ่มอีก1,000นะครับผมไอ้พวกยาพวกเนี้ย เราก็ได้หินพวกเนี้ยเนี่ยพวกเวลาได้กรอบซ้ำมันเอามาอัพดาวได้นะเพิ่มอีก 5,000 เมื่อกี้ ตอนนี้ดูซิมีแต่ชื่อเรานะครับผม มีแต่ชื่อมีนานะเต็มไปหมดนะครับทั้งกระดาน มีไหมมาไหมเนี่ย ไอ้ถุงเนี่ยไอ้ถุงชมพูเนี่ยที่ผมบอกผมไม่อยากได้คืออันนี้เลย ได้ทำไมเนาะ มาทำไม มันไม่ได้ มันก็ดีกว่าไม่ได้อะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับผมตอนนี้มันยังไม่ได้จำเป็นไง ผมอยากได้ตัวเทพเลยไง ขอตัวเทพเลยได้ไหมครับผมจะได้แบบ เก็บเพชรไว้ใช้อย่างอื่นนะครับผม จะได้ไม่เจ็บนะ <chuckles> อันนี้เป็นป้ายนะอุ้ยเพิ่มมา10,000นะครับเรียกว่าอะไรกรอบข้อความนะเวลาตอนพิมพ์นะครับ ในนี้เหรียญมันทำไมชอบขึ้นให้กดใช้ตลอดเลยแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะเรายังขาดอีกนะครับ ต้องหาอีกนะเหรียญไม่พอนะ พักหายใจหายคอก่อนนะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้มีแต่ชื่อเราชิงช่วงนิดนึงนะขอดึงนิดนึงนะครับเราเปิดไป200กว่าครั้งแล้วนะ273นะครับ ไปอีก50นะครับผม ไปค่อยๆเลื่อนนะ ขอแบบช้าๆใจเย็นๆโอ้ยได้กล่องอันนี้อีกแล้ว ได้กล่องยานะครับ เงียบจริงเหรอวะเพื่อนโอ้โหสุดละ ได้แค่นี้ รอบนี้ได้กล่องยาอยู่โอเคเดี๋ยวมาเปิดดูว่าจะได้สีอะไรนะครับ ถ้าได้คีอะดีใช่คีไหมอันนี้ เดี๋ยวรอดูก่อนนะกดไป อันเนี้ยเนี่ยได้พวกหินพวกอะไรมามันก็ยังได้ใช้ครับพูดถึงนะ เฮ้ยได้ยาอะไรอะสีเขียวยาฮิตอีกแล้วนะครับเพิ่มอีก 17,000 อยากได้ยาคีอะดิเพื่อน มันมีเปล่าวะไอ้จิ๊กซอว์ตัวเนี้ย <chuckles> มันมีหรือเปล่าเพื่อนเอาใส่มาหรือเปล่า ค่อยๆโอ้ยได้เรืออีกแล้วเอาไปส่งของขวัญนะครับมันจะมีกิจกรรมที่ส่งของ top เซิร์ฟมันจะได้ของอะไรประมาณนี้แต่มันหลายเซิร์ฟนะน่าจะยากอยู่แต่ก็ลองๆไปก่อนแล้วกันนะครับ รอบนี้เราก็ไม่ได้อีกแล้วนะ มันเป็นอะไรที่แบบ นะครับผม เราลองกดอีกเอาอีกแล้วกันนะเอาอีก50แล้วกันไปไหนดูซิ ลองกดข้างในบ้างนะเผื่อจะดีขึ้นนะครับ มาไหม มาไหมมีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีแต่กรอบนะครับผมกรอบไม่เอาเพื่อนเอาจิ๊กซอว์โหไม่มีสุดแล้วนะเอาอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมที่เผลอที่เผลอ ที่เผลออุ้ยได้กล่องมา2กล่องเลยรอบนี้กล่องยา เงียบอีกแล้วว่ะ 473แล้วนะเพื่อนๆ473รอบแล้วนะ ได้ของอัพรัวๆเลยเห็นไหมเห็นพลังแบบมันขึ้นตลอดเลยเห็นไหมครับ คือแบบมันจะได้พวกยาพวกอะไรพวกเนี้ยมาอัพเรื่อยๆเลยนะ คือแบบ ขอแค่คุณเปิดอ่ะคุณก็โหดขึ้นแน่นอน พลังคุณขึ้นแน่นอน และยิ่งคุณได้ของที่แบบ ของ top ๆในกล่องนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มันคือแบบมันเพิ่มเยอะมากผมบอกเลย อย่างว่าแหละมันเป็นเกมแนวแบบแนวประมาณเนี้ยเนาะ คือใครเติมเยอะก็คือแบบก็เก่งพลังก็เยอะอะไรประมาณเนี้ยครับ แต่เซิร์ฟที่ผมอยู่เซิร์ฟแบบ600กว่าเลย ผมอยู่เซิร์ฟ632นะ คนเล่นน้อยพลังก็ไม่ค่อยได้โหดมากเท่าไหร่นะครับ ไป เราไปทำหน้าที่ของเราต่อนะครับผม เราตั้งใจแล้วเราก็ต้องเอาให้ได้นะ แต่ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่า แม่ง เอาดีไหม <laughs> กำลังคิดแล้วนะ มาไหมรอบนี้ กำลังคิดอยู่นะครับว่าแบบ มาหน่อยนะ มาหน่อยนะ เดี๋ยว มันจะไม่พอเอานะ ไปอีก2รอบนะ ผมกดอีกรอบนึงแล้วนะ โอ้ย ได้กล่องอีกแล้วนะครับ ได้กล่องอาวุธ2กล่องแล้วนะ กล่องอาวุธเรา อ๋อ ได้ป้าย ได้ข้อความอีกแล้ว กรอบข้อความนะครับ
เราจะไม่ได้จริงๆเหรอเพื่อนๆ <chuckles> เออ นี่ก็5รอบ 500แล้วนะ เอ้ย มาหน่อยนะ ขอหน่อยนะครับ นะ หน้านี้ขาดอีก1เหรียญนะครับ ถึงจะแลกได้ ค่อยๆกดแล้วกันนะ ไปกันต่อเพื่อนๆไป เลื่อนลงมา ทีละนิด มายัง มายัง โอ้โห ได้เหรียญมาเพิ่มนะ 2เหรียญ ขอเหอะ มาเหอะเพื่อน มาเหอะ มา โอ้โห เมื่อกี้กดไป2รอบแล้วนะ เป็น673รอบแล้วนะ ไม่มาจริงเหรอ 600รอบแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้หมุนได้รอบนึงนะครับ หมุนเลยไหม หรือรอแบบได้จิ๊กซอว์ก่อนค่อยหมุนดี ยังไงดี ไป ทีเผลอ ทีเผลอ นั่น มาไหม มีหรือเปล่า ไม่มีอีกแล้ว 700แล้วนะ โอ้ย บวก 20,000 นะครับ อันนี้ เสียงลูกผมเข้านิดนึงนะครับผม อันนี้ 700 รอบแล้วนะ เอ้ย แต่เราตั้งใจจะเอาให้ได้อะ เราก็ต้องไปต่อนะครับผม มาเหอะเพื่อน เอ้ย เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ อะไรมันมา อะไรมันขึ้นนะ 100อะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อะไรมันขึ้นนะ โอ้โห มาแล้วนะเพื่อนๆ ไอตัวที่เราหามานะครับ ตัวนี้เลย เอ้ย กว่าจะมาพอกันทีนะครับ ใช่ไหมลูก มาสักทีเนาะ ลุ้นต้องนาน พอละ อันนี้คือพอเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้ว หยุด ผมหยุดเลยครับ ไม่เปิดต่อละ ของได้แค่ไหนก็คือใช้แค่นั้น ไป เดี๋ยวมันหมุนหน้าหลังต่อ ทีนี้มีเท่าไหร่ 8 เหรียญ ไป ได้รอบหนึ่งนะครับ เนี่ย มันจะได้ของประมาณเนี้ย อันนี้ได้อัญมณีเวล8ดีอยู่ครับผม ไอ้ของตามมุมมันได้ยากเพื่อนๆ ผมพูดตรงๆ เนี่ย พวกเนี้ยได้ยากจริง ยากมากนะครับ คุณต้องเปิดแบบจนเหลือแบบท้ายจริงๆอ่ะ คุณถึงจะได้นะครับ ก็เนี่ยได้แล้วนะ ไอ้ตัวที่เรารอมานานแสนนานนะครับ 700 กว่ารอบนะเพื่อนๆ เกือบ800อ่ะ เกือบ800 รอบอ่ะ <sighs> กดรับดีไหม <chuckles> ไป ลองกดดูซะหน่อยแล้วกันนะ พลังมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับ <coughs> เนี่ย อันนี้คือเราใช้จ่ายเพชรไปในวันนี้นะ โอ้โห รับของได้อีกเพียบนะครับผม รับของได้อีกบึ้มๆนะครับ ที่เราใช้วันนี้นะ โอ้โห อันนี้ได้ยัน 20,000 เพชรเลยนะ แสดงว่าวันนี้เราใช้ไป 20,000 เพชรแล้วนะ เหลือ 2,000 เพชรตอนนี้ อันนี้อัญมณีเวล8 โอเค เดี๋ยวค่อยเอาไปใช้นะครับผม มีของยิบย่อยนะ ไอ้พวกของยิบย่อย พวกอะไรพวกนี้ มันจะมีกล่องเก่าด้วย ผสมกันไปนะครับ โอ้ นี่เขาเก็บอะไรของเขาไว้เยอะแยะไปหมดเนี่ย ก็ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมตัดไปหน้าตัว ตอนอัพนู่นอัพนี่เสร็จแล้วกันนะ เพื่อนๆ ง่ายกว่าไหม เดี๋ยวผมขอรับนู่นรับนี่ก่อน เพราะว่ากระเป๋ามันเต็มด้วยไง เนี่ย โห ยาได้ของเยอะมากเลยนะ เอาจริงเนี่ย กิจนี้แบบคอมโบคอมจอยนะครับ คือได้ของที่เราต้องใช้แล้วก็ได้ของแบบนู่นนี่นั่นนะ อันนี้จะเป็นสัตว์เลือกนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวผมลองกดรับกดนู่นกดอัพอะไรนู่นนี่นั่น ทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันนะ เดี๋ยวผมมาบอกว่าพลังมันเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูหน้าตอนกดนะครับ กดรับนะว่ามันจะเพิ่มพลังเท่าไหร่นะ ตัวนี้มันเพิ่มเวลาจุติ 12 วิ กับเพิ่ม damage จุติ 60 นะครับ ตามที่ผมแจ้งเนาะ มา โห 460,000 นะ เปิดใช้ตัวนี้รับพลัง 460,000 นะครับผม ต้องบอกก่อนนะแต่ละ ID เวลาได้ของหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ละ ID มันจะไม่เท่ากันนะ เวลากดใช้อะครับ บางคน ID โหดอยู่แล้วแบบพอมันบวกค่าอะไรเพิ่มขึ้นไปอีก พลังมันจะมากน้อยไม่เท่ากันละกันนะ พูดง่ายๆ ส่วนอาวุธเทพก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดมาใช้นู่นนี่นั่นเนาะ ก็คงได้แค่2กล่องนะครับ เดี๋ยวอีก2กล่องน่าจะแลกเป็น4ดาวมาใช้เนาะ เพราะว่าเปิดต่อไม่น่าไหวอะครับผมตอนนี้ เนี่ยไม่น่าไหวว่ะ ต้อง bye bye แล้วกันนะ 773 รอบนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดไปหน้าตอนอัพอะไรให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม
โอเค มาสรุปนะครับ ก็วันนี้มูลค่าความเสียหายเราอยู่ที่ 16,600 เพชรเนาะ แล้วก็มันมีกิจกรรมคูณ2ด้วยนะ ผมก็เลยเหมือนเสียครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ผมก็มีเติมเพิ่มนิดหน่อยละกันนะครับ เพราะว่ามันได้ของไง ได้นู่นได้นี่นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะว่านี่ว่าใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ก็เราใช้เพชรไปทั้งหมด 28,010 126 เพชรนะ ที่เราใช้ไปนะครับ ทั้งหมดของกิจรอบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะว่าพลังมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเค พลังก็ถ้าเป็นในรูปเนี่ยคือขึ้น 9 ล้านแล้วนะครับ อันนี้ผมมาอัพตามหลังนะ ตามหลังนิดนึง นิดเดียวเอง ผมเลิกอัดคลิปแล้วก็มาอัพตามหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นในคลิปเนี่ยพลังมันจะ8ล้าน9เนาะ ก็ขาดอีกแค่นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะกับกิจนี้นะครับผม ยังไงถ้าผมผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผม ก็อาจจะมีเสียงลูกหรือว่าเสียงผมไม่สบายเป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> นะครับ กิจนี้คือแบบเปิดไปสาหัสสากรรจ์มากนะ 773 รอบ หน้าหลังผมทิ้งดีกว่านะ ผมไม่ไหวว่ะ มันต้องตามอีกเยอะเลยนะครับ ก็คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบนะ ขอบคุณมากๆ ใครจะแนะนำอะไรช่วยแนะนำได้เลยนะครับ ผมก็มือใหม่เนาะ เพิ่งมาเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟแรกนะครับ อยู่เซิร์ฟ 632 นะ แวะมาทักทายได้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมว่าจะ stream เกมนี้นะครับ ยังไงใครผ่านไปผ่านมาก็ฝากแวะทักทายกันด้วยละกันนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกอะแต่เรื่อง stream ผมขอเวลานิดนึงนะ เพราะว่ามัน stream ในคอมไม่ได้นะครับ มันจะภาพมันค้างไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับผม บ๊ายบาย ไปละครับ